รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนานำทีมคณาจารย์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาร่วมหารือผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่และหน่วยงานราชการแก้ปัญหาน้ำท่วมชุมชนช่างเคี่ยน
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์นพพร พัชรประกิติ คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ประดิษฐ์เจียนกุลประเสริฐ และอาจารย์รัชพลพิพิธสมบัติ อาจารย์ประจำหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตวิศวกรรมโยธา เข้าร่วมหารือและลงพื้นที่สำรวจ เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมชุมชนช่างเคี่ยนจังหวัดเชียงใหม่และพื้นที่ใกล้เคียง ร่วมกับนายทศพลเผื่อนอุดมผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยนายคเชนเจียกขจร นายกเทศบาลตำบลช้างเผือก และผู้แทนจากกรมทางหลวง กรมชลประทาน และกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เมื่อวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การลงพื้นที่ในครั้งนี้เป็นการผนึกกำลังของหลายภาคส่วน โดยคณะวิศวกรรมศาสตร์มทรล้านนา ได้ร่วมให้ข้อมูลทางวิชาการด้านทรัพยากรน้ำ และระบบระบายน้ำ เพื่อวิเคราะห์ต้นตอของปัญหา และเสนอแนะแนวทางแก้ไขปัญหาทั้งในระยะสั้นและระยะยาว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านวิศวกรรมโยธาและระบบชลประทาน ซึ่งเป็นหัวใจหลักในการจัดการกับปัญหาน้ำป่าไหลหลากจากดอยสุเทพ ซึ่งชุมชนช่างเคี่ยนเป็นชุมชนที่อยู่ใกล้เคียงกับมทรล้านนา โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้เกิดเหตุน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนกว่า หนึ่งร้อย หลังคาเรือนมาแล้วไม่ต่ำกว่า สาม ครั้ง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์นพพร พัชรประกิติ เปิดเผยว่า การแก้ไขปัญหาน้ำท่วมที่ซับซ้อน เช่นชุมชนช่างเคี่ยน จำเป็นต้องอาศัยการบูรณาการความรู้จากทุกหน่วยงาน คณะวิศวกรรมศาสตร์ พร้อมใช้ความเชี่ยวชาญด้านทรัพยากรน้ำและระบบระบายน้ำ มาช่วยสนับสนุนการตัดสินใจเชิงเทคนิค เพื่อให้การดำเนินการของจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สามารถบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน ธริตีธนรัตนพิมลกุล วิทยุราชมงคลล้านนา รายงาน